ก็ตอนนี้เนี่ยลูกพี่ของเราพร้อมแล้วนะคะ ก็เป็นร่างทองแบบทองลอยมาเลยอะคือแบบว้าวเลยอะดังนั้นก็ขอยินดีต้อนรับนะคะพี่แน็กชาลีค่ะ พี่ฉันเขินเลยอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหแบบแบบพูดผมไม่กล้าเข้าเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหล่อมากสวัสดีมาก
ขายเก่งมากโหดีใจที่จะเจอสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ ต้องบอกว่าโหขายเก่งมากผมเนี่ยนั่งดูอยู่ข้างนอกไม่กล้าเข้ามาเลยไม่รู้ว่าจะจะขายเริ่มขายยังไงดี
โอ้แต่ว่าวันนี้มีโอ้โหโอ้โหพี่แน็กตอนนี้คือแบบว่าคนแบบว่าบอกว่าแบบหล่อมากหล่อมากอันอันนี้คือร่างทองเลยเหรอพี่แน็กร่างทองปะ
ครับ ขอบคุณมากฮะ อันนี้คือยังครับร่างทองสักประมาณสองอาทิตย์ครับผม ครับ
ทุกคนนี่ลูกพี่บอกว่าอันนี้คือยังไม่ทองนะ ทองได้กว่านี้นะ
แล้ว นี่รู้ไหมก่อนมาไม่เคยปวดคอขนาดนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยเซ็ตผมนี้นั่งรถมาเกร็งคอไอเราก็รีบออกมาโซนนี้เพราะว่ากลัวรถติดวันนี้รถไม่ติดเฉยเลย
อ่าเราไม่ติดใช่ไหม
ออกมาก่อนนานมากวันนี้เพื่อนๆทุกคนก่อนสวัสดีครับได้เก๊กได้ไม่นานหรอ้กผมเก๊กแป๊บเดียวผมเดี๋ยวผมสลับกับเก๊กเก๊ก
เย อ่าโหวันนี้ลูกพี่คือแบบว่า
อื ม ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าพี่แน็กพี่แน็กเกิดปีอะไรนะ
สามหกแก่แล้ว
สามหกใช่ไหม
แก่มากอันนี้อายุเท่าไหร่นะ
ไม่เด็กกว่าพี่แน็ก
สิบปี
ไม่ถึงเด็กกว่าเด็กพี่แน็กสองปี
เด็กกว่ากี่ปี อ่าเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ก็คือดูพี่แน็กมาตั้งแต่แบบตั้งแต่แฟนฉันอะ
อ่าแฟนฉันครับผมดูแผ่นซีดีใช่ไหม
ใช่แฟนฉัน ใช่ผ่านซีดีสมัยนี้เป็นซีดีก็คือแบบว่าคือเป็นคนที่คืออันนี้ครั้งแรกที่เจอพี่แน็กเลยแล้วคือแบบ
อืม จริงเหรอ
ก็คือพี่แน็กเล่นแฟนฉันตอนอายุเท่าไหร่
เก้าขวบ
ตอนนั้นหนูก็เจ็ดขวบโอ้โหตอนนี้คือแบบว่ามีแต่คนพิมพ์ว่าแบบเออพี่แน็กหล่อมากพี่แน็กหล่อมาก
ไม่ ผม จ่ายตังค์เอาไว้ เอฟ ซี อ่ะ เอฟซีเขา
เอาเหรอจ่ายจ่ายตังไว้ใช่ไหม
เขาเขารู้กันเวลาผมมานี่เขาจะแกล้งพิมพ์ให้กำลังใจกันใช่
เอาแค่เพื่อกำลังใจใช่ไหม
หล่อไม่หล่อเขาจะพิมพ์หล่อไว้ก่อน
อ่ะเขาจะพิมพ์หล่อไว้ก่อนใช่ไหม
จริงๆช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วหนักจะเจ็ดแปดสิบเขายังพิมพ์ว่าผมหล่ออยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้แต่วันนี้คือแบบว่าลูกพี่คือแบบว่ามาแบบเต็มยศมากเลยอะ
อืม ขอบคุณมากครับผม
เมื่อวานยังเห็นพี่แน็กยังเซอร์เซอร์อยู่เลยพาหมาไปเดินเล่นอยู่เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ปกติสกปรกทุกวันนะครับวันนี้ก่อนออกมาคือแบบว่าเออกว่าจะแต่งออกมานี่แต่งหน้านะผมประมาณสิบชั่วโมงนะครับเนี่ย
เกรงคอไปเลยใช่ไหมพี่แน็กเกรงเกรงคอใช่ปะ
เกร็งคอเนี่ยพูดไม่ชัดหมดเลยเนี่ยเกร็งคอหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหหล่ออะไรขนาดนี้ทุกคนสูบ
ทำไมวันนี้มีแต่คนสวยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ซี
เอ
อีโอก็สวยมากเลย
อ นี่จมูกบานแล้วนะ
จมูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดยังไงเนี่ย
บานแล้ว นี่จมูกบานแล้วนะบานแล้วนะ
มาผมตลกก่อนแล้วนะ
มาแล้วนะมา
สวัสดีครับผม
ขอขอกล้องขวาเนี่ยค่ะขอซูมลูกพี่ใกล้ๆหน่อยอ่ะกล้องขวากล้องขวาโอ้โห
ได้ครับ
เฮ้ยเกินไปมากเลยอ่ะ โหเกินไปมากเลยอ่ะแต่งแบบนี้ทุกวันได้ไหมพี่แน็กถ้าเป็นทุกวันไหวปะ
มาครับ ไม่ไหวพี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะปวดคอมากเลยช่างทำผมบอกว่าอะไรรู้ไหม อย่านอนนะในรถอ่ะ อย่าพิงรถนะต้องนั่งมาแล้วผมมาในรถมาไงรู้ป่ะ
อืม
ผมนั่งบนเบาะยองๆเงี้ย
นั่งอย่างเงี้ยมาเหรอ
นั่งยองๆมาไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมเสียทรงเดี๋ยวมาแล้วแบบว่า
โห
เอฟ ซีบอกไม่หล่อเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมันเสียทรงได้
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเราค่อยอันนั้นใช่อ่ะถ้าให้พี่แน็กเดาสมมติว่าเป็นผู้ชายแบบชายแท้เดาว่าถ้าเป็นมาร์คแบน
อืม อ่ะครับผม ฮะ ครับ ผมไม่ใช่ได้ ใช่มาเดี๋ยวผมเดาให้มามีไหนมา
ถ้าเป็น ถ้าทำไมหล่อเหมือนผมเลย
ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมหล่อเท่ากัน
อ่าหล่อเท่ากันใช่ไหม
หล่อทุกคนเอฟซีผมนี่หล่อทุกคนเลย
โอ้โห
เออแต่ผมเนี่ยไม่ชอบเลยเวลาแบบเซ็ตผมแต่งหน้ามาเงี้ยมันต้องแบบขี้เก๊กอะ
แต่ไม่แต่ร่างนี้คือแบบเป็นร่างที่แบบว่าร่างที่แบบ Amazing ว้าวมากพี่แน็ก
เนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งเข้าใจตอนก่อนออกมาว่าแบบว่าเอ๊ะทำไมบางทีเรามองนักแสดงที่ว่าเขาไปออกอีเวนต์ใช่ไหมแล้วทำไมเขาต้องยืนงี้โอ้เข้าใจแล้ว
อืม เรียกว่าเขาเขาต้องเกรงเอาไว้ใช่ไหม
พอเซ็ต เซ็ตผมมาปุ๊บป้าปุ๊บมันต้องยืนเงี้ย
หล่อสายเกามากอุ๊ย
ขอบคุณมากครับ
พูดพูดภาษาเกาหลีได้ไหมคะ
안녕하세요
เป็นแบบไบรอันอะ
나는 เป็นยังไง 나는
ไบรอันไบรอันอะไรน้องหนึ่งนั้นใช่
입니다 나 는 나는
ใช่
나는
มันร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ปะแต่ว่าเด
네 네
เฮ้ยเดก็มาด้วยอ่ะ
네
คือปกติต่อซองขอกล้องกลางหน่อยฮะคือปกติเนี่ยราคาต่อซองใช่ไหมคะมันคือราคาร้อยเจ็ดเก้าใช่โอ้โห damage มากเลยอ่ะลูกพี่ damage มากเลยอ่ะพระเอกจีนมากอุ๊ย你好老公
你好老公你好老公สอนภาษาจีนหน่อย
เออ คือ ภาษาจีนเหรอพี่น้องรู้ได้ไงว่าหนูพูดจีนได้
สอนหน่อยเพราะว่า ซี อี โอ สวยมาก
อ่า
อืม
你有男朋友吗
你有男朋友吗
朋友吗เออคุณมีแฟนหรือยังนี่บานของจริงเหรอลูกพี่ลูกพี่คือแบบว่าลูกพี่เคยนั่นมากเลยอ่ะ ทำมันเขินเขิน
เก็บอาการไม่อยู่ผมเนี่ย
อ่ะให้พี่แน็กถือ
มา
ใช่
เราต้องมาร์กหน้าเพื่อการดูแลตัวเองนะครับผม
ถูกต้อง
แบบผมเนี่ยนะครับผมอืม
นี่ อยากหลอบลูกพี่ทีเนี้ย
ใช่โอ้ยเอฟ
ไว้
ซี ผมหล่อผมอีกไม่ได้ไม่ได้